สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยวันนี้ พบกันยามเย็นๆนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ มาพบกันที่หน้างานของเรานะครับ มาดูการขุดนะครับ ดินทรายนะครับ ค่อนข้างจะขุดยากนิดหน่อยนะครับ น้ำก็ออกมาเรื่อยๆ ทรายก็ไหลตามนะครับนี่ มาดูครับ ว่าการสโลปของเรานะครับ จะเอียงมากนะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์นะครับก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับ นะครับต้องสูบน้ำนะครับ สูบน้ำ ตอนแรกนะครับก็เจาะเป็นหลุมนะครับเจาะเป็นหลุมไว้นะครับสูบซึ่งสูบให้น้ำมันซับลงในหลุมแล้วก็ค่อยสูบออกเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ดินนั้น แห้งนะครับ ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าเป็น ช่วงระหว่างความลึก สองเมตรกว่านะครับจะมีเขาเรียกว่า ทรายขี้เป็ดนะครับ ขุดแล้วก็ไหลขุดแล้วก็ไหลนะครับ ก็ ค่อนข้างจะยากมากนะครับ ใช้ การสโลป นะครับ การขุดดินทรายแบบนี้ถือว่า ยากมากนะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์นะครับค่อนข้างจะขุดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ช่วงปลาย ปีนะครับฝน ไม่ ตกเนาะ ทีนี้นะครับน้ำก็มาแช่นะครับตรงที่เราขุดนะครับถ้าไม่เจาะลงนะครับ ขณะนี้นะครับน้ำยังไม่แห้งนะครับถ้าเราไม่ไม่ไม่เจาะลงแล้วสูบน้ำออกนะครับ เป็นวิธีการของเรานะครับ น้ำก็จะแช่อยู่บนพื้นพื้น นานะครับ พื้นดินเดิมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเจาะนะครับทำให้น้ำ ซับลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็สูบออกมาเรื่อยๆน้ำก็จะซับลงเรื่อยๆนะครับ ข้างบนนะครับเห็นไหมนะครับท่านผู้ชม แห้งตามเลยแห้งเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ปวดหัวกัน นะครับดูทรายนะครับไหล ดูความเอียงนะครับที่สโลปนะครับ เอียงมาก นี่ก็ขุดคล้ายๆรูปหัวใจเล็กๆนะครับ <laughs> ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ ขนาดขุดเอาดินนะครับ นี่ ความคืบหน้าตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขุดนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับแดนที่ติดกันนะครับเพิ่งจะเกี่ยวข้าวดูน้ำยังชื้นอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ แดนติดกันนะครับ ความชื้น ทรายล้วนเลย <laughs> โอ้โห ยากมากเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตรงนี้ตอนแรกว่าจะวางท่อต่อเชื่อมนะครับ พอดีเจ้าของท่านนะครับอยากจะทำสะพานข้ามมาด้านนี้นะครับก็ให้ขุดต่อเชื่อมเลยเพราะว่าระดับดินเท่ากันนะครับ น้ำจะไม่เอียงไปด้านเดียวนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นต้องวางท่อนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นจะสูงกว่านะครับคาดว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าด้านนู้นเก็บมาหมดแล้วนะครับเหลือมุมนี้มุมเดียวนะครับมุมนี้มุมเดียวนะครับก็ตัวนี้เสร็จก็ก็เสร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่ถึงอาทิตย์นะครับนะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องฝนฟ้าจะลงมาอีกนะครับ ก็เริ่มจะเก็บงานแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับอืมพาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมความคืบหน้านะครับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ ให้กำลังใจทางทีมงานเสี่ยเษมรถขุดด้วยนะครับ ในการนะครับทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ